เอ็งฟื้นแล้วเหรอ เป็นยังไงบ้าง เอ็งยังเจ็บอยู่ไหม นี่เงินเองเขาฝากมา เงินครบแล้ว เองก็จะได้เอาไปไถ่ที่ของแม่เองคืน แล้วก็เลิกชกมวย จักได้ไม่ต้องเจ็บตัวแบบนี้อีก เป็นอะไร มองหน้าฉันทำไม ไอ้เมฆ ได้ยินฉันไหม ไอ้เมฆ ไอ้เมฆ เอ็งเป็นอะไร ไอ้เมฆ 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 งั้นเอ็งรอนี่เดี๋ยวฉันจะไปตามหมอให้ ไอ้เมฆ ไอ้เมฆระวัง ไม่เป็นไรฉันอยู่นี่ ไอ้เมฆ